โอเคครับสวัสดีนักเรียนนะครับนะชั้นประถมศึกษานะครับปีที่3นะครับทั้งป .3/1 และป .3/2 นะครับนะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนกันเลยนะครับนะครับวันนี้เราจะมาเรียน2เรื่องด้วยกันนะลูกนะเรื่องที่1ก็คือปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตนะครับส่วนเรื่องที่2ก็คือชีวิตและครอบครัวนะครับนะแล้วก็การพัฒนาต่างๆนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวครูจะเริ่มแชร์หน้าจอ ให้พวกเราได้เห็นกันนะครับพวกเราก็ตั้งใจฟังเนาะแล้วเวลาครูถาม คำถามอะไรก็สามารถเปิดไมค์แล้วก็พูดคุยกันได้นะครับลูกนะโอเคครับเราจะมาเริ่มกันเลยเดี๋ยวครูจะเปิดแชร์หน้าจอให้พวกเราได้เห็นกันนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับนะครับหัวข้อแรกที่เราจะเรียนกันวันนี้นะครับอ่ะใครที่เห็นหน้าจอที่ครูแชร์แล้วนะครับปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตนะครับอ้าวชู2นิ้วขึ้นมาลูกชู2นิ้วขึ้นมา ชู2นิ้วขึ้นมาค้างเอาไว้ถ้าเห็นแล้วนะครับ สวัสดีน้ำปั่นนะครับถ้าน้ำปั่นเข้ามาแล้วน้ำปั่นปิดเสียงให้ครูด้วยนะครับโอเคครับเอามือลงครับขอบคุณมากครับ วันนี้พี่สตัง ก็เรียนกันแบบชิวๆนะครับนอนเรียนก็ได้นะครับพี่จี๊ดจะกินก็ได้ครั้งที่แล้วนี่พี่จี๊ดก็เอาข้าวมากินเลยนะครับเพราะหิวจัดๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง ปัจจัยการเจริญเติบโตกันนะครับเอามือลงได้เลยครับพี่จี๊ดครับอ่ะนะครับปัจจัยการเจริญเติบโตของเรานะครับมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับนะครับก็คือให้นักเรียนก่อนเลยอันดับแรกนะครับให้นักเรียนสังเกต ตัวเองก่อนนะครับว่าเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง ลักษณะต่างๆของตัวเราเองเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับหนูเอสได้ยินเสียงครูไหมหนูเอสขอ2นิ้วหน่อย โอเคครับได้ยินแล้วต่อนะครับนะให้นักเรียนสังเกตตัวเองก่อนนะครับสังเกตตัวเองก่อนนะครับว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับนะเช่นส่วนสูงเพิ่มไหม นะครับน้ำหนักเพิ่มไหมนะครับรูปร่างเราเป็นยังไงสูงขึ้นไหม นะครับหรือเหมือนเดิมนะครับหรืออ้วนขึ้นไหมนะครับนี่คือการเจริญเติบโตของเรานะครับนะที่ก้าวข้ามวัยต่างๆนะครับนะคราวนี้ ปัจจัยที่สำคัญของการเจริญเติบโตเลยลูกจะมีอยู่2ลักษณะด้วยกัน2ประการด้วยกันนะครับคือ1กรรมพันธุ์นะครับ2สิ่งแวดล้อมนะครับเรามาดูอันแรกเลยครับนะเรื่องของกรรมพันธุ์นะครับกรรมพันธุ์มาจากอะไรลูกมาจากการถ่ายทอดนะครับนะมาจากพ่อแม่ของเรานั่นเอง นะครับนะการถ่ายทอดมาจากพ่อแม่ของเรานั่นเองนะครับเช่นอะไรบ้างลูกเช่นผมหยิก ถ้าแม่เรามีผมหยิกเราเกิดมา อาจจะมีผมหยิกก็ได้นะครับนะเพราะเราสืบกรรมพันธุ์มาจากพ่อและแม่ของเรานั่นเองนะครับนะสองผมตรงนะครับนะ หนูจะเห็นว่าเอ้ยทำไมนักเรียนบางคนผมหยิกนักเรียนบางคนผมตรงนะครับเอาตอนนี้สตังเป็น กายร่างเป็นเดอะฮักแล้วทุบหมอนใหญ่เลยนะครับนะอ่ะ นะครับแล้วก็ผิวคล้ำนะครับผิวคล้ำเนี่ยสมมติแม่เราขาวนะครับนะพ่อเราดำแต่กรรมพันธุ์ออกมาปุ๊บเราไม่รู้หรอกครับว่า เราจะออกมาเป็นแบบไหนจะขาวหรือจะดำนะครับนะก็ขึ้นอยู่กับยีนนะครับที่เราเกิดออกมานั่นเองนะครับนะครับต่อไปก็คือ นะครับกรรมพันธุ์เหล่านี้นะครับนะก็ เราถามว่าเรากำหนดเองได้ไหมมันกำหนดเองไม่ได้ลูกเราไม่สามารถกำหนดเองเราไม่สามารถกำหนดเองได้นะครับนะครับนะอ่ะแต่ เราสามารถปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นได้ปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นได้ตามอะไรครับตามสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับตามสิ่งแวดล้อมนั่นเองเรามาดูข้อที่2นะครับนะก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับตอนนี้หนูเอได้ยินเสียงครูไหมหนูเอชู2นิ้วให้ครูดูหน่อย โอเคครับขอบคุณมากครับ นะเรามาดูสิ่งแวดล้อมนะครับในหัวข้อที่2นะครับเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา มีอะไรบ้างอะลูกอากาศ น้ำ อาหารการพักผ่อน การเลี้ยงดูของพ่อแม่ของเรานั่นเองแล้วที่สำคัญเลยคือการออกกำลังกายนะครับนะสิ่งแวดล้อมเหล่านี้จะช่วยให้เรามีการเจริญเติบโตนะครับแล้วก็พัฒนาการที่ดีนะครับถ้าเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีแต่ถ้าเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดี การพัฒนาของเราก็อาจจะไม่ดีไปด้วยนะครับนะ สิ่งที่สำคัญของร่างกายของเราก็คืออาหาร อาหารอันดับแรกเราต้องกินอาหารให้ครบ5หมู่ นะครับต้องกินให้ครบ5หมู่นะครับเนื้อสัตว์ต่างๆนะลูกนะครับหนูกินอะไรบ้างอ่ะไก่หมูนะครับอะไรพวกนี้นะครับนำมาทำเป็นอาหารนะครับ มีอะไรบ้างนม นะครับผักผลไม้นะครับนะ แล้วก็น้ำมันพืชนะลูกนะนะครับเล็กน้อยนะครับเช่น ไปทอดปลาเงี้ยเราก็ต้องใช้น้ำมันพืชเล็กน้อยนะครับนะครับ แล้วก็ปัจจัยของสิ่งแวดล้อมที่จะทำให้เราเจริญเติบโตนะครับก็คือการออกกำลังกาย วิ่งอยู่ที่บ้าน วิ่งที่สวนสาธารณะนะครับนะเล่นฮูลาฮูปนะครับกระโดดตบวิดพื้นซิทอัพอะไรก็ได้ลูกที่เป็นกิจกรรมการออกกำลังกายได้หมดเลยนะครับตอนนี้สตังหลับไปแล้วสตังหลับตาไปแล้ว <laughs> และตอนนี้หมูเอ็กก็น้ำลายไหลใส่คิตตี้ไปแล้ว <laughs> นะครับต่อไปเป็นการพักผ่อนลูกนะครับการพักผ่อนนะครับไหนใครนอนหลับ8 ถึง 10 ชั่วโมงบ้าง8 ถึง 10 ชั่วโมงยกมือขึ้นสูงๆใครนอนหลับ8 ถึง 10 ชั่วโมงบ้างโอเคครับเก่งมากลูกดีมากครับน้องเด็กต้องนอน8 ถึง 10 ชั่วโมงนะครับนะครับเด็กต้องนอน8 ถึง 10 ชั่วโมงนะครับอ่ะเรามาดูกันต่อนะครับตอนนี้ไอดินก็กำลังรับประทานอาหารนะครับนะเอาส้อม ทิ่มไปกับ ขนมอะไรสักอย่างไม่รู้ นะครับน่าจะเป็นขนมอะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะครับอ่ะ นี่ก็คือปัจจัยการเจริญเติบโตนะครับนี่ก็คือปัจจัยการเจริญเติบโตนะครับนะ นี่ก็คือปัจจัยการเจริญเติบโตนะครับนะก็คือจะมี เรื่องของกรรมพันธุ์ที่มาจากพ่อแม่ของเรานะครับแล้วก็ สิ่งแวดล้อมนะครับที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับนะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนในเรื่องของหัวข้อต่อไปนะครับเราจะมาเรียนเรื่องของในหัวข้อต่อไป